ค่ะมาတော no no はは no ့အလောက်ကနေန <physics brewer y> ှုတ်ထွက်တယ်ဆိုတော့စကားနဲ့အတူအခြားစကားလုံးတွေကိုဆက်လေ့လာကြည့်ကြရအောင်လာออกลาออกနှုတ်ထွက်တယ်เนาะลาออกဆိုတာကနှုတ်ထွက်တယ်လို့ပြောတာဖြစ်တယ်ลาออกจากงานลาออกจากงาน อารมณ์กันนี่นุ่มเถอะเจลาออกสุดาการหรอนุ่มเถอะเจ๋จากงานสุดาการออารมก์กันลาออกจากงานลาออกจากงานอารมณ์กันนี่นุ่มเถอะเจอยากลาออกจากงานอยากลาออกจากงาน อโลกกเน,น่นุกเธอชินเนลาออกจากงานสุดากะอโลกกเน,น่นุกเธอเจอเช่หมาอยากสุดาสกาป่าเนี่ยนอเอลากาคิดชินาอยากสุดาสกาตรงเนี่ยอยากลาออกจากงานอยากลาออกจากงานอโลกกเน,น่นุกเธอชินเนไม่อยากทำงานแล้ว ไม่อยากทำงานแล้วอลกมาลกเฉินดโดบูไม่อยากทำสวยนอนมาลกเฉินบูเนาะงานสุดากาอะอโลกไม่อยากทำงานสวยเงาะอลกมาลกเฉินบูไม่อยากทำงานแล้วไม่อยากทำงานแล้วอลกมาลกเฉินโดบูลาออกดีไหมลาออก ดีไหมนกช่วยิงก้างมาลาลาออกสุดาการ้อะนกชวยิาเนาะดีไหมสุดากาก้างมาละลาออกดีไหมลาออกดีไหมนกช่วยงก้างมาลาไม่อยากทำก็ลาออกเลยไม่อยากทำก็ลาออกเลยมันเล่านเฉยเลย นกชวนไลไม่อยากทำสุดอาการมาลิกเฉหรู้ก็เหลออเล, Not าลาออกเลยนกชวนไล่ไม่อยากทำก็ลาออกเลยไม่อยากทำก็ลาออกเลยมาลิกเฉนเลยนกชวนไลไม่พอใจอะไรไม่พอใจอะไร ปามมาเจนหน้าใีพอใจสุดเสกากุจิอาอพอใจสุดากดาร์โรเจน่าจาเนาะไม่พอใจสวยเนาะมาเจน่าถูอะไรสุดาดาการ์โาปาล,าาลีไม่พอใจอะไรสวนเนาะปามาเจนหน้าลีไม่พอใจอะไรไม่พอใจอะไร ตามมาเจนหน้าจาเลยไม่พอใจก็ลาออกเลยไม่พอใจก็ลาออกเลยมาเจนหน้าอย่แล้วนว้องทลายไม่พอใจสุดาการหรอมาเจนหนะ้าปุ๋ยเนาะก็แล่ลาออกเลยนอกทรายไม่พอใจก็ลาออกเลย ไม่พอใจก็ลาออกเลยมาเจนไดเห็นแล้วนอทัวไลไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมันนายดอบูไม่ไหวแล้วมันนายดอบูลาออกดีกว่าลาออกดีกว่านอั่วดาปูก้าหนงลาออก ดีกว่านกทัศดาโอ๊กาวเหนไม่ไหว,ไไหวก็ลาออกเลยลไ,ไม่ไหวก็ลาออกเลยมันในเล้ยนลยนกทัดลายไม่ไหวสุดอกะตาลองมันในมันเล่้ยชิดดาน้องมันในนะก็เลยลาออกเลยนกทัดลายไม่ไหวก็ ลาออกเลยมันน,นา,ายย็นแหละนกเทอร์ไลน์ตัดสินใจแล้วตัดสินใจแล้วซิกส,สงผิดบีบีตัดสินใจเสื่ดาการ์หรอซิกสงผิดดาซิกปังผิดดาเนาะตัดสินใจแล้วตัดสินใจแล้วซิกสงผิดบีบ,บีจะลาออกแล้ว จะลาออกแล้วนกทรวดจมเมลาออกสุดากานกทรวดเนาะจะลาออกแล้วสวยนอนกทรวดจมเมจะลาออกสวยนอนนกทรวดมาเนาะจะลาออกแล้วนกทรวดจมเมลาออกไปแล้ว <hết> ส the ุดอกาศกุจิอาลาออกไปแล้วนกทรวดตอบี ลาออกไปแล้วลาออกไปแล้วนกทวตบับีลาออกจากงานไปแล้วลาออกจากงานไปแล้วอโลกการน,นี้นกทวตบับีลาออกไปแล้วสวยนาะนกทวตับีอะไรมาจากงานสุรากาอโลกการนี ลาออกจากงานไปแล้วลาออกจากงานไปแล้วอโลกาเณนีนกทว่ตตัวดีฉันลาออกแล้วสวยน้องนานนกทวปีฉันลาออกแล้วงานนกทวปีฉันสุดาการงานลาออกแล้วสุดาการนกอัทวปีฉันลาออกแล้ว งานเน่าเถิดปีอ่านน้องสิเปียจ๋าပါสิศี